พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราโชบาย สืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานแห่งองค์พระบรมชนกนาถ โดยเฉพาะด้านการศึกษา และกระทรวงศึกษาธิการได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้ง 4 ด้าน มาเป็นหลักชัยในการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข โรงเรียนบ้านวังตะโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ภายใต้การบริหารงานของนางอธิพรโพนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะโก ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยการสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี ดังนี้ ด้านที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ร่วมร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ และปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้าก่อนเข้าชั้นเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ครูเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านกาย วาจา และใจ ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีในเรื่องความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะที่ดี ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สามารถปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ด้านที่ 2 มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนบ้านวังตะโก เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ครูผู้สอนส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำชีวิต สามารถเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรมได้ ด้านที่ 3 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านวังตะโก ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน โดยการส่งเสริมทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีใจรักในการทำงาน กระตือรือร้น ขยัน อดทน ตั้งใจ และพยายามทำงานจนสำเร็จ รู้จักวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ส่งเสริมการเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้อื่น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถนำความรู้และความสามารถจากการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงในการเลือกประกอบอาชีพที่เหมาะสมตามศักยภาพ และทำงานอย่างมีความสุขในอนาคต ด้านที่ 4 จิตอาสาด้วยหัวใจ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านวังตะโก ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริม ปลูกฝังผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตอาสา จิตสาธารณะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ลงมือทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ส่งผลให้ผู้เรียนมีจิตอาสา สามารถนำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และสามารถเป็นแบบอย่างในการเป็นพลเมืองที่ดีต่อผู้ที่พบเห็นได้ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านวังตะโก มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานแห่งองค์พระบรมชนกนาถ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างผู้เรียนและบุคลากรให้เป็นบุคคลที่ดีต่อไป ขอบคุณค่ะ